หลายครั้งนะคะได้ยินบางคนบอกว่าเงินไม่สำคัญ แต่เราลองคิดอีกด้านหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินเราจะอยู่ยังไง วันนี้ก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการเราจะเก็บเงินอย่างไรนะคะ ให้ได้และใช้เงินอย่างไรให้เป็นนะคะ ฉบับคนเงินเดือนน้อย ข้อแรกเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง รายได้ไม่สำคัญเท่ารายเหลือ บางคนมีเงินเป็นแสนนะคะ เงินเดือนเดือนละแสน สองแสนนะคะ แต่มาดูรายได้สุทธิแล้วไม่เหลือนะคะ ดังนั้นหารายได้มากๆเยอะๆไม่สำคัญเท่ากับว่าเราเหลือเงินเท่าไหร่ ดังนั้นนอกจากการที่เราจะโฟกัสในเรื่องของการหารายได้แล้วนะคะ เราก็ต้องไปโฟกัสอีกว่าเราจะบริหารจัดการเงินอย่างไรเพื่อให้มีเงินเหลือให้กับตัวเอง มาถึงข้อสองกันก็คือการเก็บเงินให้ตัวเองก่อนนะคะ การที่บางคนเนี่ยเราหารายได้มาแล้วเนี่ยเราก็คำนึงถึงว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนไปช้อปปิ้งที่ไหนจะกินอะไรจะใช้ยังไงนะคะ แต่เราลืมไปว่านะคะ เราลืมหักให้ตัวเองก่อน หลักการก็คือว่าถ้าเกิดว่าเงินเดือนออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่หักไว้ให้ตัวเองก่อนเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาไปใช้จ่ายแล้วมันก็จะไม่เหลือ พอเงินเดือนออกมาปุ๊บ เราต้องหักให้ตัวเองก่อนเลย สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ให้คิดเสมอว่าเงินเดือนของเราที่เราจะสามารถใช้ได้คือเงินส่วนที่เหลือนั้น เคยได้ยินกฎพาร์กินสันที่ว่าการที่เราหาเงินรายได้เท่าไหร่เราก็จะมีความสามารถในการหาค่าใช้จ่ายให้มากเท่ากับรายได้ของเรา ป้องกันไม่ให้กฎพาร์กินสันเล่นงานเราก็คือเราจะต้องหักให้ตัวเองก่อนก่อนที่เราจะใช้ ถ้าเราคิดได้ตอนนี้ก็ยังไม่สายนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ กฎข้อที่สามก็คือใช้แรงทำเงินในช่วงแรก แล้วคูณสองด้วยการใช้เงินทำเงิน ของการทำงานเราต้องใช้แรงทำงานเพื่อให้ได้เงินเดือนเยอะๆ เงินเดือนสูงๆ และอย่าเพิ่งสร้างหนี้อะไรที่เป็นหนี้ผูกพันหนี้ระยะยาวนะคะ พยายามเก็บเงินให้ได้เยอะๆในช่วงแรกก่อน เพื่อช่วงต่อไปนะคะ เราจะได้ใช้เงินทำเงินนะคะ ด้วยการลงทุน ซึ่งการลงทุนมีอยู่หลายแบบนะคะ อย่างเช่น เงินฝากนะคะ พันธบัตรรัฐบาล สลากออมสิน หุ้นต่างๆนะคะ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เยอะแยะมากมายนะคะ ที่เราจะไม่เก็บเงินกองไว้เฉยๆนะคะ แต่เราจะเอาเงินไปทำเงินนะคะ เพื่อให้มันเป็นคูณสองเท่าก็คือทั้งตัวเราด้วยทำเงินนะคะ เราก็จะไม่หยุดนะคะ แล้วก็ให้เงินทำเงินไปด้วยไปพร้อมกับเรานะคะ เพื่อให้การเติบโตของเงินนั้นมันเติบโตอย่าง exponential ข้อที่สี่ คุณภาพชีวิตสำคัญ คุณภาพชีวิตในที่นี้ก็หมายถึง ความรู้สึกของเรา สุขภาพของเรา จิตใจของเรานะคะ ไม่ต้องไปคำนึงถึงในเรื่องของวัตถุต่างๆ ไม่ต้องวิ่งตามคนอื่นนะคะ รายได้ของเรามีเท่าไหร่นะคะ เราจัดสรรการออมได้เท่าไหร่ แล้วก็ค่าใช้จ่ายได้เท่าไหร่ นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเรานะคะ เราอย่าไปคำนึงถึงว่าคนอื่นเขามีรายได้มากน้อยแค่ไหน คุณภาพชีวิตเขาดี อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะคะ ให้เปรียบเทียบที่ใจเรานะคะ ให้เราเอ่อเหลือจากเก็บเหลือจากใช้นะคะ ก็ยังมีเงินที่จะใช้ในการ ใช้จ่ายนะคะ ผ่อนคลายดูแลสุขภาพของตัวเองต่างๆนะคะ ไม่ต้องเคร่งครัดเคร่งเครียดจนจนเกินไป ส่วนแนวคิดสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้า ให้แผนการบริหารเงินเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารชีวิตนะคะ ก็คือ อ่าการที่เราทำงานมาตลอดช่วงอายุของเรานะคะ เราก็ต้องมีการวางแผนทางการเงินนะคะ เพื่อจะได้ใช้จ่ายให้ครอบคลุมตลอดทั้งชีวิตของเรานะคะ เนื่องจากว่า อ่าเรามี เวลาในการ หาเงินเนี่ยประมาณสักสามสิบปีนะคะ และหลังจากสามสิบปีนั้นนะคะ พออายุหกสิบ อีกยี่สิบปีนะคะ ก็จะเป็นช่วงการเกษียณอายุนะคะ บางคนไม่มีงานนะคะ ไม่มีงานก็ไม่มีเงินนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาเงินจากที่เราหามาตลอดทั้งสามสิบปีนี้มาเลี้ยงดูชีวิตเรา ยี่สิบ ปีสุดท้ายนะคะ เพื่อให้เราสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้ ดังนั้นให้การบริหารการเงินเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารชีวิตเราตลอดช่วงทั้งอายุของเรานะคะ แล้วก็อาจจะเผื่อแผ่ไปถึงลูกถึงหลานนะคะ เป็นทรัพย์มรดกให้กับครอบครัวได้ด้วย ดังนั้นนะคะ ในช่วงที่เรามีกำลังวังชาที่จะสามารถที่จะทำงานอยู่เนี่ย ให้เราทำงานให้เต็มกำลังความสามารถ ให้บริหารเงิน สามารถที่จะเก็บไว้เผื่ออนาคตได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีความสามารถนะคะ เราก็มองหาช่องทางในการหาเงิน หลายๆช่องทางนะคะ เพื่อจะได้ หาเงินให้มากๆนะคะ จะได้มีเงินเหลือนะคะ แต่ต้องดูคุณภาพชีวิตของเราด้วยนะคะ เอาเท่าที่เราไหวนะคะ สุดกำลังความสามารถของเรานะคะ หาเงินให้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็อย่าลืมบริหารเงินด้วย ไม่ใช่หาเงินเต็มที่แล้วใช้อย่างเต็มที่แบบนั้นก็ไม่มีความหมายนะคะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญคือมันเหลือเท่าไหร่นะคะ ที่จะเก็บออมไว้สำหรับอนาคตอีก ยี่สิบ ปีหลังสุดท้ายของชีวิตของเรา ดังนั้นนี่ก็คือแนวคิด ห้า แนวคิดสำคัญนะคะ ที่จะทำให้เราเก็บเงินได้ใช้เงินเป็นเพื่ออนาคตที่ดีของเราต่อไปค่ะ